ขอเสียงหน่อยสิกรี๊ดให้หน่อย ด้านบนด้านบนกรี๊ดหน่อย <laughs> โอเคค่ะ นี่คือการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ ต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่งาน Mega Happiness Season 2022 อย่างเป็นทางการ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้ซีและนุนิวค่ะ เรา unbox กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราต้องขอขอบคุณผู้บริหารทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่มาร่วมงานเปิดอย่างเป็นทางการของเราในวันนี้ด้วย เอาล่ะ ตอนนี้อยู่กับซีและนุนิว ขอคุยสักนิดหนึ่งละกัน เพราะว่าใกล้เข้าสู่เทศกาลปีใหม่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างพอช่วงเทศกาลปีใหม่แบบเนี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาใกล้ปีใหม่หรือว่าช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยทั้งซีและนุนิวเนี่ยชอบไปเที่ยวที่ไหนทำกิจกรรมอะไรกันบ้างอะไรแบบนี้
ชอบไปเที่ยวที่ไหนใช่ไหมครับปกติจะกลับบ้านทุกปีฮะแต่ก่อนหน้ากลับบ้านก็จะมาเที่ยวห้าง
อ่า ค่ะ
ใช่หรือว่าไปสถานที่เที่ยวปีนี้ก็อาจจะมีในดูมันดิที่จะไปแบบ relax กันพักผ่อนก่อนปีใหม่กันครับ
ไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกันครับ
ไปด้วยกันครับ
ไปด้วยกันนะคะแล้วทางนุนิวล่ะว่าช่วงปีใหม่ส่วนมากนุนิวจะไปไหน
ปกติก็จะไปเที่ยวกับทั้งบ้านเหมือนกันครับแต่ปีนี้ไม่น่าจะได้ไปครับ
<laughs> ปีนี้เพราะปีนี้ต้องทำงานหรือว่าจะแบบไปร่วมกิจกรรม
ใช่
ใช่
เลย
อยู่กับเฮียด้วยครับ
อยู่กับเฮีย
ปีนี้ 31มีงานครับสามารถไป
ใช่
ค่ะ
ร่วมงานกันได้
นี่
ใช่
อ่ะแล้วก็ส่วนมากเวลาฉลองปีใหม่ใช่ไหมส่วนใหญ่จะเลือกไปที่ไหนถ้ามีโอกาสได้มาแบบฉลองปีใหม่ซีและนุนิวจะเลือกไปที่ไหนซีก่อนเลย
ผมก่อนใช่ไหมฮะถ้าอยู่กทมใช่ไหมฮะก็
ใช่
มานี่เลยฮะเมกาบางนาครับผม
นี่ตอบดีค่ะ
ใช่จริงๆอยากจะบอกทุกคนอยากจะบอกทางลูกค้ามากว่าเพราะว่าบ้านพี่สาวครอบครัวอยู่แถวนี้เลย
ก็มาที่นี่เลยครบเลย
ใช่มาบ่อยแล้วก็มีหลานแล้วก็มาช้อปปิ้งมีของแบบครบมากๆใช่
ค่ะ นุนิวล่ะ
เฮียไปไหนก็ไปด้วยครับ
โอเคโอเค
มาเมกาบางนาเลยครับ
อุ๊ย ชอบตรงนี้แหละเฮียไปไหนนุนิวก็ไปด้วยอ่ะ
โอเคงั้นหนูเป็นคนจ่าย
ได้ครับโอเคครับโอเค
โอเคไหมนุนิวโอเคเปล่า เพราะเฮียบอกว่าหนูต้องเป็นคนจ่ายนะ
เมื่อวานหนูจ่ายไปเยอะแล้วพอก่อน
อ่ะสมมุตินะเทศกาลปีใหม่แต่ละคนต้องซื้อของขวัญได้คนละหนึ่งชิ้นอยากจะซื้อของขวัญอะไรให้แก่กันเริ่มจากใครก่อนดีซีก่อนละกันหรือจะเอานุนิวก่อน
หนูก่อนบ้าง
อ่ะงั้นนุนิวก่อน
ก่อนก็ได้ครับ
ของขวัญหนึ่งชิ้นที่อยากจะซื้อในเทศกาลปีใหม่ให้กับเฮียอยากจะซื้ออะไรให้
อืม
ซื้ออะไร
ซื้อบ้านเหรอครับโอ้โห
ซื้อบ้านเลยเหรอโอ้โห สายเปย์นะเนี่ย
ต้องขอระดมทุนจากทุกคนนั่นแหละครับ
รับเงิน donate ซื้อบ้านครับ
โดนแห่ซื้อบ้านเลยอ่ะ
ไม่เฮียครับ
ซื้ออะไรสักหนึ่งชิ้นที่แบบเป็นของขวัญให้กัน
อืมครับก็ น้ำหอมละกันครับ
น้ำหอม
ใช่เพราะว่าเฮียชอบน้ำหอมครับ
โอ้ยน้ำหอมในห้องแบบมีเยอะมากครับผมใช่
อ๋อซีเป็นคนชอบน้ำหอม
อืม
ใช่ชอบน้ำหอม
แล้วเวลาแบบ test เวลาซื้อให้มาลองมันต้องดมยังไงอะคะเวลาแบบกลิ่นนี้หอมไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องฉีดตรงนี้
กินแล้วก็
ในการ test แล้วก็ดมว่าหอมไหม
ใช่
อ่ะทีนี้ซีถ้าเกิดจะซื้ออะไรให้กับนุนิวอะอยากจะซื้ออะไร
เอาที่เป็นไปไม่ได้ก่อนไหมฮะ
อ่ะได้เอาแบบเป็นไปไม่ได้ก่อน
อยากซื้อเมกาบางนาครับ
โอ้
โห เฮียยิ่งใหญ่นะครับ
บ้านไปซื้อเมกาบางนานั่นแหละเพราะว่ามีของครบมีทุกอย่าง
ซีสายเปย์เหมือนกันนะเนี่ย
มันเป็น
ติดต่อผู้บริหารของเราไหมคะติดต่อคุณผลินีไหมคะ
มัน รู้ครับว่าเป็นไปไม่ได้
แต่เอาแบบที่เป็นไปได้อะซีอยากซื้ออะไรให้นุนิว
เป็นไปได้หรอน้ำหอมก็อยากซื้อครับผมก็ อุ๊ยจริงจริงหนูก็มีแบบของเยอะเหมือนกันนะแม่แม่หนูก็แบบให้เยอะซื้ออะไรดีอะ ซื้อ
อะไรก็ได้เลยครับ
เอาเป็นให้ได้ไหมฮะ
ได้
เอาเป็นให้ความรักแล้วกันนะครับผม ให้ความรักในปีนี้แล้วก็ปีหน้าเรื่อยๆเลยครับผม
นี่ โอ้ยเอาใหม่ใหม่พูดให้ความรักแล้วมองให้แก่กันอะเมื่อกี้คือแบบฉันฟินเลยอะด้านบนฟินไหมฟินเอาเดี๋ยวขอพูดนะเอาเป็นอะไรนะคะ
อืม
เขินเหมือนกันครับ เผื่อพี่กับหลานอยู่ที่นี่หรือเปล่า
มอบความรักมอบความรักให้แต่กันอะไรอย่างนี้น่ารักไหม
มอบความรักครับผม
โอ้น่ารักมากๆเลยสุดท้ายแล้วค่ะวันนี้นะคะอยากให้ทุกๆคนค่ะแล้วก็แบบให้ซีและนุนิวเนี่ยอวยพรกับทุกๆคนสักนิดนึงเพราะว่าใกล้สู่เทศกาลปีใหม่แล้วมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆที่มาเจอกันในวันนี้บ้าง
ครับก็ก่อนอื่นเลยขอบคุณทุกคนนะครับที่มาหาผมกับเฮียวันนี้ครับแล้วก็เทศกาลปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกวันเลยครับแล้วก็ขอให้ทุกคนใช้เวลา พิเศษพิเศษเนี้ยกับคนที่เรารักก็ได้ครับหรือไม่ก็ถ้าว่างๆจะพาคนที่เรารักมาเมกาบางนาก็ได้ครับมาช้อปปิ้งซื้อของอะไรที่นี่มีครบหมดเลยครับรับรอง
ใช่
จุกๆแน่นอนครับ
นี่ค่ะซีล่ะมีอะไรอยากจะบอกทุกคนในวันนี้บ้าง
โหหนูพูดไปหมดแล้วเมื่อกี้ <laughs> ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันแล้วก็มาร่วมกิจกรรมในวันนี้มาแบบสร้างความสุขกันในวันนี้นะครับผมมาหาพี่โบกี้ไลออนด้วยอยากฟังเพลงโบกี้ไลออนมากแล้วก็
ค่ะ
นั่นแหละครับผมใครที่ยังขาดของอะไรหรือว่าของใช้อะไรนะครับผมสามารถมาช็อปได้ที่เมกาบางนานะครับผมมีของแบบเยอะมากๆครับผมก็ใครที่31ไม่ได้ไปไหนนะครับก็มาเจอกันได้นะในวันเขาดาวน์นะครับผมเดี๋ยวติดตามรายละเอียดได้ครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในวันที่31ธันวาคมนั่นเองแต่ว่าไหนๆใกล้เทศกาลปีใหม่อวยพรหน่อยดีกว่ามีอะไรอยากจะบอกทุกคนในเทศกาลปีใหม่อวยพรปีใหม่สักนิดนึง
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ก็ อย่างที่เคยบอกทุกคนสิ่งที่อยากจะให้อยากจะอวยพรครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบ มีเวลารีแลกซ์พักผ่อนแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพครับผมเพราะว่าสิ่งแรกที่สำคัญคือสุขภาพร่างกายขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ新年快乐ครับ新正如意新年发财呀
นี่
อังเปาตุ๊ตุ๊ตุ๊
ของเปาตัว
ยังไม่ได้ยังไม่ถึง
อันนั้นยังไม่ถึงอันนั้นจีน
ยังไม่มา
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เอาแหละทั้งสองคนอวยพรไปเรียบร้อยเลยเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีผู้โชคดีนะคะที่ได้จะมาถ่ายภาพร่วมกันกับซีแล้วก็นุนิวนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีผู้โชคดีมายืนยันสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะครบทั้ง5ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญผู้โชคดีนะคะเชิญผู้โชคดีทั้ง5ท่านนะคะขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันกับซีและนุนิวเลยเริ่มจากคนแรกเชิญเลยค่ะ